สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับลาว วี ไอ พี นะ ลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากลาวนะของวันที่วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับลาว วี ไอ พี นี่ก็จะออกทุกวันนะครับเวลาสามทุ่มครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง Vip tammada ก็มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆนะไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมาวางเลขแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะครับ อ่ะวันนี้มีอะไรบ้างเมื่อวานนี้เด้งนะครับเมื่อวานนี้เด้งนะ วันนี้ก็ขอให้เด้งเด้งอีกนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ วันนี้มีอะไรหกเจ็ดแปดนะครับเน้นที่หกนะ เน้นที่หกหกเจ็ดนะครับหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกหกสามสามหกนะครับ ส่วนเจ็ดก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ด แปด แปดศูนย์แปดแปดหนึ่งแปดแปดสองแปดแปดสามแปด ตัวรองนะครับ รองคือ แปดนะครับ ตัวเน้นคือหกนะครับ หก รองคือเจ็ดนะครับ วิ่ง วิ่ง ลูดครับลูดครับตามนี้เลย ครับ ครับ เอาทางไหนก่อนเอาเอาเอาหกก่อนนะเอาสีก่อน หกนะครับหก หกก่อนนะครับตามนี้นะหกนะ ส่วนเจ็ดเนี่ยเอา ตรงนี้นะครับ แปดก็เอาตรงนี้นะครับประมาณนี้ ตัวรองคือแปดนะใครชอบแปดก็จัดไปนะครับแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามนะครับเน้นที่หกนะเน้นที่หกนะครับ อ่าครับประมาณนี้ จะรูดจะวิ่งก็หกกับเจ็ดกับแปดนะครับลาว วี ไอ พี ออกทุกทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ตามนี้นะครับ ครับตามนี้เลยจดเอาทุกตัวนะครับจดเอาทุกตัว ครับก็ขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับเฮงเฮงเฮงนะในทางก็ตามนี้กันแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ